ฝนตกลงมาแฮงพี่น้องเอ้ย สบายดีสบายดีเบิดสุขุทุกคนพี่น้องจ้ายินดีต้อนมาต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหลอยพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่โมงครึ่งเนาะเกือบห้าโมงแลง ฝนตกลงมาแฮงแฮง หลังจากที่แดดลงมาหลายมื้อเนาะ แดดลงมาหลายมื้อหลายวันหลาย แล้วทีนี้ก็ฝนตกลงมาแฮงขนาดเลย เก็บห่านให้แม่ใส่แซงเกือบบ่ทันพี่น้องเพิ่นไปส่งน้ำสลอยเฝ้าห่าน แต่จะเก็บอันใด โอ้ยฝนตกพายุเข้าข้าจะบ่ได้เกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ ฝนตกจังซี่คุณยายน่ะอยู่เฮือนจังรู้จังใดดอกอยู่ผู้เดียว ฝนแฮงขนาดเลยตอนนี้ออกมาแล้วครับ อัดห่านซอยอันเช้าแสงและสลอกแลนเข้ามาใน อัดลงเลยนางก็เก็บของอยู่ในพุ่นแหละมันเปียกเลยพี่น้องทางในนะ ฝนมันสาดเข้า เบิ่งรอบๆรอบๆกับเปียกพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็หัว ฝนมันพอดีสาดเลย สู้แซ่นางนะ เปียกแล้วพออยู่ข้างในกับเบาออย พี่น้อง เป็นยังไง <laughs> โอ้ยเฮ้ย ลูกเธอน่ะ มันเปียกเบิดเดยวนี่นะมันพาเขา แสง ฝนมานะจักเสกสิเก็บจังใดจริงบอก จักสิเก็บจังใดลงเอาเข้าไปไว้นี่สิ เก็บบ่ทัน ป้าพี่น้อง ฝนแฮง ปิดห้านให้แม่ยายใส่ยังก็เกือบบ่ทัน น้ำไหลลง โอ้ ใครแต่ว่าท่อนี่มันใหญ่พี่น้อง ท่อใส่ในหน้าบ้านสลอยนี่นะ ท่อคลองน้ำนี่มันใหญ่ โอ้ ฝนตกซ้ำค่ำแล้วลิ้นบัดคืนแล้วมื้อนี้ พายุเข้าแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ น้ำสิท่วมแล้ว อีแม่นะยังบ่ได้เข้ามาเนาะ สาวร้อยนะว่าสิมาฮื้อเครื่องพี่น้อง ปกติก็ค่ำจึงได้เข้ามาว่าสิมาฮื้อเครื่องพอดีเข้ามาน่ะแสงฮื้อก่อนแล้วก็พอดีฝนมา
ฝนตกพายุเข้าห้านเสาแสงพี่น้อง สาดกับว่ารถใหญ่ใครน่ะแต่เก็บทันเนาะ เกือบ โอ้ อ๋อโพดว่าฝน ฝนน่าสิตกเฮิงแหละพี่น้อง ตกแห้งแบบนี้นะสิตกยาวแล้วบ่เศร้าง่ายแล้ว สิได้ลงไปยามโต่งอีกแล้วพี่น้อง ดีใจฝุดๆสิได้กินปลาโต่งอีกแล้วสาวแสง <laughs> เรียบร้อย
เรียบร้อย
ห่านสาวแสงเปียกเบิดพี่น้อง น้ำไหลมาเนาะ น้ำมันซึมเข้ามาได้ในนี่ แต่มันเห็นให้พื้นเปียกเบิด น้ำมันไหลมาแต่เทิงพี่เนาะดินก็เจ้าสูงกว่าแล้วมันไหลมา แล้วห่านสาวแสงเราเปียกเบิด ขนมเราก็เกือบเก็บบ่ทันแค่แต่มีมีแต่ขนมเนาะเขามีแต่ของแห้ง ก็เลยบ่เป็นหยัง ฝาก <laughs> ฝากลบหนีฝน แสง ลงยามโต่งแล้วแบบนี้นะ
ฮะ
ลงลงเบิ่งฝ่าโต่งนะ
เออคนเขาแห้ง
เปียกเบิด
อยากมายอดเลย
เกือบบ่ทัน
มาแบบแห้ง
เออ มาบัดเดียว คอยคิดว่าฝนมันสิบ่เซาตกแห้งเลยได้
เออ
เพราะว่ามันวิทยามฝนเลยเด้ มันเกี่ยวฮอดยามเกี่ยวข้าวแล้ว มาลูกเบิ่งลูกสาวแสงพี่น้องสาวแสงมีลูกติดเลยได้
ฝนตกเขามาอยู่ในไง
นี่ ทั้งแม่ทั้งลูก สาวแสงมีลูกติดแล้วนะแต่ว่ายังมียังไม่มีแฟน แต่มีลูกแล้ว
ลูกแล้วค่ะ
ลูกสาวแสงพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย พายุเข้าอีกแล้วเนาะ กว่าสิเซาลินกับ สามสี่ วันผู้เด้มันตกนะ เป็น เป็นอาทิตย์พู้นละเนาะ โอ้ อ้าวไม่ใช่หอม ไปใส่ลูก ป่าซ้ำสิลงตรงได้ป่านี้ พี่น้องเนี่ยสิลงไปเบิ่งคุณยายว่าอยู่จังไดเนาะโอ้ยงัวเขาเจ้าก็ตากฝนอยู่นี่ อยู่คุณยายอยู่จังไดอยู่ผู้เดียวฝนตกมาผ่าผ่านะพี่น้องผ่าแตก แต่ว่าสลอยถ่ายสลอยปิดไว้แล้วเนาะ เดี๋ยวสิลงไปเฮือนคุณยาย เบิ่งแน่ลูกสาวก็ได้ อีแม่เราเข้ามาบ่ได้เดี๋ยวพี่น้องฝนแห้งจังสิทางมันเปื้อนเลยรถถีบแล้วมันบ่ไป ว้าน้ำแท่นไหลลัด ท่อมันหน่อย ขนาดว่าท่อใหญ่ได้อตัวนี้ พี่น้องเอ้ย น้ำฟ้าไหลลัด อุ้ยพี่น้องโอ้ น้ำจะไหลลัดหนทาง คุณยาย ไปเบิ่งคุณยาย โอ้ คุณยายขนาดนี้มันเปียกมันเปื้อนแล้วแห้งบ่เมื่อแล้วพี่น้องกินข้าวนะเอาแนวกินมาส่งแล้วยังมื้อแลงนะ เอ้ยเปียกเปียกเปียก คุณยาย <laughs> โอ้ยฝนแห้งอะไร พี่น้องมันสังกะสีมันระดังที่น้อง จะมาแต่ไส ใครมาส่งเจ้า หากมาแต่ฟังทำคุณยายนะพี่น้อง เขาคิดว่าเจ้าอยู่อยู่บ่อยู่แนวใดเด้วะ ป่าซัมจิลงมันแดดผ้ากระห้องได้พี่น้องผ้าแตกป่านะซัมจิลง แต่ว่าตอนค่ำพูดแล้ว เข่านะที่ใครแต่บ่ได้เกี่ยวตื้มพี่น้องเอ้ยทำไมใครจะฮื้อแล้วเมื่อวานนี่นะ คิดว่าคุณยายอยู่แต่ใดเด้น้องมาส่อง เพิ่นนี่เอาเข่าแล้วเพิ่นไปส่งน้ำ มานะคะก็บ่เก็บบ่เบิดแล้วมันเปียกเนาะคนแห้ง
มาแล้ว
มาแล้ว เขาก็ย่างลงมาสิ พี่น้องจ๋าได้สิพาไปเบิ่งน้ำไหลลัดหนทาง จนสิบ่เห็นหนทางแล้ว ฝนก็สิมีแต่ลิ้นแล้วบัดนี้ มันแดดมันอ้าวเนาะโอ้พี่น้องมื้อนี้อยู่ยากแฮงเด้มื้อนี้ สลอยทอดไก่ให้อำมาลามื้อเช้านี่เกือบบ่อยากแล้ว ทั้งร้อนทั้งอ้าว แม่พี่น้อง น้ำไหลลัดมันบ่มีคลองเนาะ ทางบ้านสลอยนี่หนาฝนพี่น้องจ๋าเออ พูนเฮือนสลอยพูอยู่เทิงพู บอนโค้งพู หนทางน่ะก็เป็นจังซี่แล้วน้ำไหลลัดในเวลาฝนตกแฮงๆน่ะ มันไหลบ่ทันเด้พี่น้อง น้ำมันไหลบ่ทัน ฝนนี่บ่มีเซาพี่น้องมีแต่สิริน ผู้แลมันแดดอีกผู้แลจังสิได้เกี่ยวข้าวก็ได้ มันบ่แดดก็แม่นบ่ได้เกี่ยวได้ข้าวนี่ บ้านคุณยาย คุณยายนะฮะก็มาแต่พังทำก็พอดีฝนตกค่ำฝนตกอยู่ฝนตกเลยเนาะ โอ้พี่น้อง น้ำมันไหลบ่ทันมันมาแฮงน้ำมันไหลโฮม โอ้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ฝนตกพายุเข้าป่าซ้ำสิลงเด้เดี๋ยวสลอยสิไปหาหนึ่งข้าวไว้ก่อนแล้วสิออกนะ สิไปกินข้าวเผาโต้งแมลง เนาะ แม่ใหญ่แซงก็ยังอยู่ในห้านอยู่ หนึ่งข้าวก่อนพี่น้อง จะออกไปเผาโต้งหนึ่งข้าวอยู่โต้ง
แม่น
แมลง
แรงไป
บ่ได้ว่าแมลงมื้อแต่พี่น้องแมลงเนี่ยเนาะ
กับมือแรงแล้วนี่มือแรง
ฝนแห้งขนาดได้ดิพอพอ ประมาณหกเจ็ดโมงแปดโมงแลง น้ำมันสิไหลลงภูมิ
ปลาสีลงโต่งแล้วบัดนี้
จี้ป่าอยู่โต้งกลางคืน ตกโดนเติบเนาะ
เฮิงเติบ
เกือบชั่วโมงเลยพี่น้องจ้าได้มาวันนี้สวัสดีขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ฝนตกมาอีกแล้วพี่น้องพายุเข้าเนาะสบายดีพี่น้องหนึ่งเข่าซะก่อน
แห้งนะ แห้ง สบายดี พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเนาะ ลงไปจีปลาอยู่โต่งพุ่นละ ตลาดปลา